สวัสดีครับเพื่อนพบกับพี่เสือที่คือช่องกุยสมัยวันนี้จะมาแนะนำตัวละคร ในการเล่นสายเวลว่าอัพยังไงเล่นยังไงในเกม Lumia Saga ครับผม ไปดูกันเลยครับ เกม Lumia Saga เวล สายนี้ อัพยังไงไปดู เรามาพูดถึงพวกแกนเวทกันเลยครับแกนเวทของสาย เวลก็คือ ให้เพื่อนใส่โจมตีครับแล้วก็ใส่ ทะลวง เป็น status หลักครับแล้วก็คิ ส่วนเรื่อง top speed หรือความเร็วก็ไม่จำเป็นครับเพราะว่าตัวเวทมันเป็นตัวที่ ทำ damage ได้รุนแรงแล้วก็มีความพลิ้วไหว ในตัวคือผู้เล่น สามารถที่จะ ประคับประคองตัวเองหรือว่าโจมตีระยะไกลได้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ หลบหลีกหรือว่าความเร็วโจมตี ให้เน้นพลังโจมตีทะลวงแล้วก็คิ ส่วนเพื่อนเสื้อผ้าเพื่อนๆก็ใส่ ESP แล้วก็ใส่ทะลวงใส่ คิ เป็นนี่เป็นตัวเคียวครับแต่ว่า ก็ให้เอา top speed ออกแล้วก็ใส่เป็นคิไปแล้วก็เป็นทะลวงไป พวกแหวนพวกกำไล พวกสร้อยแล้วก็พวกรองเท้า เพื่อนๆก็ใส่เป็นทะลวงคิ เป็นโจมตี ส่วนเรื่องอัญมณีให้เพื่อนใส่พลังโจมตีกับใส่คิ เรื่อง top speed ก็เอาออกครับมันจะเป็นสำหรับสายนี้ก็คือสายนี้เป็นสายที่โจมตีรุนแรงหนักหน่วงแล้วก็โจมตีระยะไกล ให้เพื่อนใส่คิทะลวงแต่ว่าเน้นพลังโจมตีครับ เพราะว่าได้มีพลังโจมตีที่รุนแรงหนักหน่วง ในเรื่องของ พรสวรรค์ ให้เพื่อนอัพแบบนี้ครับ พรสวรรค์ของตัวละคร ให้เน้นไปทางคิ แล้วก็พลังโจมตีครับเพราะว่า จะทำ damage ได้รุนแรง หนักหน่วง เพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่เสริมพลังให้กับทีม สามารถที่จะ ยืนโจมตีระยะไกลได้ถ้าลงดันถ้า เข้า dungeon ก็จะมีประโยชน์กับทีมมากๆครับ skill ก็ให้เพื่อนอัพตามนี้ครับ เพื่อนก็ติ๊กอัตโนมัติไป ตามนี้ คือท่านเพื่อนไม่ชอบ ก็สามารถจะจัดเรียง skill ได้ ก็ให้อัพแบบนี้ครับตามแผนที่3นี้แบบนี้ก็ได้ให้เอา skill แช่แข็งมาเป็น skill ที่2หรือถ้าเพื่อนไม่ชอบก็ให้เป็นอันนี้แบบนี้ก็ได้ครับ แผนที่1ที่ skill เนี่ย skill สายฟ้าก็ถือว่าแรงครับ แต่ว่าให้เพื่อน ลงดันลงอะไรก็เพื่อนก็ save ตัวเองก็เป็นแบบนี้ครับ เรื่องของ พรสวรรค์ ทำยังไง ไปดู พรสวรรค์สำหรับ นักเวทก็คือล่อสายฟ้าคือ เยียบ ทำ damage 30% แล้วก็น้ำแข็งบด คือทะลวงเพิ่มขึ้น ถ้าเวลเยอะขึ้นก็จะทะลวงรุนแรงขึ้น แล้วก็เมฆมาร คือแยกสายไปก็คือสายนี้ บอลเพลิงสายฟ้า แล้วก็มาหักรถ แล้วก็มาแยกแข็งเยือกแข็งครับผม ก็จะสามารถโจมตีได้รุนแรง ทำให้เป้าหมายติดแข็งได้ครับผม แค่นี้ครับสำหรับสายนี้ ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย ขอบคุณครับ